มาเจอพอดีน้องกำลังออกเลยค่ะ เพิ่งจะออกมาใหม่ๆ นี่นะคะ นี่ น้องตัวนิ่มมาก โอ้ย นิ่มน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ ดูตัวน้องดิ นิ่มจน <laughs> น่ากิน เดี๋ยวต้องดูแลไว้ก่อนนะคะ กลัวเพื่อนจะมากัดเขา นี่ อันนี้เป็นคราบของเขานะคะ คราบเรียบร้อยแล้ว ลอกออกมาแล้ว เก็บ วันนี้ไม่ได้ดูตอนที่เขาลอกออกมานะคะ มาเจอตอนที่เขาออกมาแล้วพอดีเลย มาเรียบร้อยแล้ว กลัวจังเลย กลัวว่านู่นมีตัวโตอยู่ด้วย นี่นะคะ ตัวโตแอบอยู่ตรงนี้ นี่เป็นตัวผู้ ตัวนี้ของพันธุ์พระเทพนะคะ พันธุ์พระเทพสีม่วง ตัวสีม่วง นี่จะเป็นตัวผู้ เมื่อกี้ตัวที่ลอกคราบก็เป็นตัวเมียนะคะ แต่ว่าเป็นพันธุ์พระเทพเหมือนกัน ก็รอ ตัวนี้ก็รอสักประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะคะ กว่าเขาจะแข็ง เปลือกเขาก็จะแข็งดี เห็นตัวน้องนิ่มแล้ว กลัวเหลือเกิน กลัวเพื่อนๆจะมาลองแทะดูว่าน่ากินขนาดไหน <laughs> ในบ่อนี้จะเป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์นะคะ นี่หนูนาใส่เป็นบ่อปูนไว้ก็เลยอาจจะเป็นพ่อแม่พันธุ์ที่เตรียมผสมพร้อมผสมแล้วล่ะ วันก่อนมีอีกบ่อหนึ่งนะคะ บ่อที่เป็นบ่อปูนเหมือนกัน หนูนาปล่อยไว้แล้วก็ลืมดู ออกเป็นลูกเลยค่ะ <laughs> ผสมไว้ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ก็จะแอบกันหมดแล้ว เมื่อกี้เพิ่งจะล้างไปนะคะ เปลี่ยนน้ำล้างไปก็เลยแอบหมดแล้วล่ะ ตัวกระชังตัวนี้จะเป็นเหลือแต่พ่อแม่ปูแล้วนะคะ เหลือแต่พ่อแม่แล้วเพราะว่าในส่วนของตัวเล็กๆหนูนาเอาไปไว้ที่กระชังนู้นหมดแล้ว